ถ้าเรากำลังออกเสียงคำนี้ว่า technology เรากำลังออกเสียงผิดอยู่นะครับคำนี้เป็นคำสี่พยางค์แล้วเน้นเสียงหนักพยางค์ที่ สอง ครับ ออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องตาม I P A และการ stress รวมทั้งการแบ่งพยางค์ที่ถูกต้องได้ว่า technology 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 ถ้าพวกเราไม่ต้องการจะทราบว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นั้นเนี่ยก็สามารถที่จะปิดคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่จะสนใจที่จะทราบเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องเป็น technology ไม่ใช่เทคโนโลยีหรือว่าเทคโนโลยีอย่างที่เราเรียนมานั้นเนี่ยก็ตามมาได้เลยครับคำนี้เป็นคำสี่พยางค์เน้นหนักที่พยางค์ที่สองนะครับโดยที่พยางค์แรกนั้นเนี่ยมีเสียงพยัญชนะต้นคือเสียง T นะครับมีเสียงสระคือเสียงสระเอครับแล้วก็มีเสียงตัวสะกดคือเสียง K นะครับเพราะฉะนั้นพยางค์แรกจะออกเสียงประมาณ tech ครับ tech tech นะครับส่วนพยางค์ที่ สอง นั้นเป็นพยางค์ที่ stress นะครับมีเสียงพยัญชนะต้นคือเสียง n นะครับมีเสียงสระคือเสียงสระออกฮะแล้วก็มีเสียงตัวสะกดคือเสียง l นะครับดังนั้นพยางค์ที่ สอง นั้นเนี่ยจะออกเสียงว่า null null พยางค์ที่ สาม นั้นเนี่ยก็จะมีเสียงพยัญชนะต้นคือเสียง l นะครับแล้วก็มีเสียงสระคือเสียง schwa หรือเสียงสระเอนะครับก็จะเป็น l l นะครับในขณะพยางค์สุดท้ายครับก็จะมีเสียงตัว d แล้วก็มีเลขสามเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสียงคล้ายจอจานก็คือออกเสียง j j นะครับแล้วก็สระ e ฮะตัว i ตัวเล็กเนี่ยนะครับจะเป็นสระ e นะครับดังนั้นพยางค์สุดท้ายจะออกเสียงว่า g g รวมกัน สี่ พยางค์ครับจะออกเสียงว่า technology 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 ประโยคตัวอย่างครับ Technology enables continuous language practice beyond the classroom. Technology enables continuous language practice beyond the classroom. แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ